Ready or not
มันจะเกี่ยวหาพ่อมึงไงไอ้สัตว์
เรียกทำไม
เออไป
เบเบเบ
ตอนนี้เราก็จะมาแข่งอะไร
แข่ง obby นะฮะ obby อะไรฮะ
ปี
เบเบเอคอเลยไม่ใช่ไอ้เหี้ย
แอกคุก
เหี้ยแม่งโคตรใจเกเรเลยสัตว์
ดูแหกคุก
แต่ละคนดิเหี้ย
ไอ้
บีเบ
โอเคนะวันนี้เราก็มาแข่ง obby กันฮะแข่งกันสี่คนซึ่งผู้ชนะก็จะไม่ได้อะไรเลยฮะแต่ผู้แพ้เนี่ย
ดูดิ แบบเราจะ กันแล้วว่า
ผู้แพ้เนี่ยต้องทำอะไรครับไป
ผู้คุมเขาให้หมวกพวกนั้นมาใส่เหรอฮะ
ผู้แพ้ต้องทำอะไรฮะ
ให้เพื่อนพูดดีกว่าฮะ
<laughs> ให้ให้ซิมพูดดีกว่าก็คือผู้แพ้ก็ต้องเอ่อไปบทลงโทษแล้วนี่คือบทลงโทษผู้แพ้ต้องไป
แค่กระโดดกระโดดไม่ไปอ่ะ
ให้ ให้ไปถามเพื่อนคนที่ไม่สนิทหรือใครก็ได้ขอให้ไม่สนิทนะไปถามว่าแน่นใจเปล่า <laughs> เออไปไปไป
เริ่มเริ่มเลยเริ่มเริ่มเลย
สามสองหนึ่งไปดิกูเฮียอะไร
เอาละเข้าไปแล้วอะเลเวลหก
เฮียปลายแม่งเริ่มก่อนไอ้สัตว์ โคตรเหลี่ยม
ออกไปเลย
เข้ามาเลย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 เข้าแล้วก็เริ่มกันตรงนี้
อันกราว
โอเคได้ประโยชน์แล้วแล้วมันก็ลงมาแล้ว อู้เหม็นอู
เฮ้ยมันอิดปะวะ
้
โอ้จริงด้วยเฮีย ไอ้จอชิ
ได้
ซึ่งนี่ไม่ใช่ obby ของ Platinum Four นะคะเพราะว่า เพราะว่าเราเบื่อ Platinum Four แล้ว
มันเป็นเรากูก่อน
แบบว่าจากเกินไปไง
กูอันดับหนึ่งครับน้องๆ
เออ อันนี้โหลดีอ่ะ
กูกู
อย่างน้อยก็ไม่ได้ที่โหลวะ
เออแล้วบทลงโทษคืออะไร
อ่างั้นเดี๋ยวกูกูคิดออกละ
แค่กระโดดกระโดดไม่ไปอ่ะ
ให้ ให้ไปถามเพื่อนคนที่ไม่สนิทหรือใครก็ได้ขอให้ไม่สนิทนะไปถามว่าแน่นใจเปล่า <laughs> โอเคป่ะ
อันนี้ได้อันนี้ได้
โอเคโอเค
แล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้กูดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง มาจังหวะนี้ก็ตึงๆฮะ ในไอ อะไรนะเขาเรียกว่าประสบการณ์ obby มากกว่าสิบล้านปี
สิบล้านปีเลย
โอเคสรุปเลยสรุปเลยก็ได้นะว่ากูแพ้
ไอ้ปื้ม
เอาไว้วะ
โดนเลเซอร์ตาย
กูก็ทำ
ยี่สิบไม่อยู่เลยอันห้าคนเขาอยู่เจ็ดกันหมดแล้วมันไก่กันวะเนี่ย
กูกูไม่กูไม่เก่งหรอกไม่เหรอกูไม่
เดินแน่นใจไหม ต้องมาสนิทนะเต็มต้องมาสนิทนะ
เออได้ได้
ไม่บอกไม่บอกไอ้คนที่ไม่สนิทว่าแน่นใจไหมครับ ต้องให้เขาตอบเลยนะเว้ย
ไปเดี๋ยววะ
อือฮะ
ถ้าเขาไม่ตอบไม่ได้ต้องถามเจอเขาจะตอบหรือไม่เขาจะรำคาญแล้วก็ไล่มึงอ่ะ กูโคตรเก่งเลยอ่ะใครตามทันก็ตามไปดิพวกกระเจ้า
อ้าวหาเรื่องเหรอ
มาดิเขามาดิเขา ไม่กลัวหรอก ซึ่ง
ไม่ตึง
นี่ก็น่าจะเป็นคลิปแรกของปีนี้ที่เรากลับมาเล่น
ว่าหลวด
Roblox นะฮะ
อาจจะใช่ แต่มันต้องมีโมเมนต์ที่แบบ
Hey look at this the block the vents เอ่อมาหาของเนี่ย
ไม่ลงแม่งละ ใช่ไหมปื้ม ปื้มแต่ว่าคลิปนี้ปื้มมันต้องมีโมเมนต์แบบไม่ไม่ทำแม่งละ
เฮ้ย
เป็นบ่อยมากเลยนะ ไอ้ที่ มันจะลงคลิป
เฮ้ย ออปตุสว่ะ
เป็นฟอร์ตะเก็น
เฮ้ยตำรวจมาเจอเราแล้ว
ฮะ มันมี story ด้วยว่ะอะ
ถึงต่อวะ เออต้องใช้คีย์การ์ดใช้คีย์การ์ด
ทำไม sound effect แม่งเหมือนไปก๊อปเข้ามาเลยวะ
อันนี้จริง อ้าวเฮียกูตาย
เฮ้ยตำรวจเจอตัวแล้ว
ไปกูตายกูโดนตำรวจยิงตายเฮีย baby back เอ้ยคอมเล็กซ์ ไม่ร้องที่ร้องถูกก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ฟังบ่อยเพลงนี้
เฮ้ยเพชรจะเข้าประตูแล้วโดนปิด
กูตายอีกแล้วไอ้เฮีย ไปยังไงวะด่านนี้ เพชรไป
เกิดเพชรพยายามเข้าประตู
ไปยังไงอะเพชร
ฮ่ามุดตัวในคลิปล็อกไอ้มึง
โหยโคตรโกงไอ้สัตว์
เออ
เอาไอ้เหี้ย
มันคือกับดักหลอกบัฟฟาโล
เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยไอ้เซเว่นไม่ไม่ไม่กูจะไม่ทำเด็ดขาด
มันคือกับดักหลอกบัฟฟาโล
เราเก่งพอ
โอเคไปละ
ไอ้เซเว่นเต็มใจ
เอาเหี้ย
เพื่อว่าแน่ใจได้เลย
ของที่มันขึ้นมาให้ซื้อไอ้เหี้ย
เตรียมใจพูดได้เลยซึม อัดคลิปด้วยนะไม่อัดคลิปตุ๊ดนะหักเงินเดือนได้กูอะ
โดนบังคับ
อาจจะอัดคลิปไม่ได้นะน่า
เอาไว้อะ
มันเรียนออนไลน์น่าจะอัดคลิปไม่ได้
มึงก็อัดคลิปในตอนที่มึงเรียนดิ มึงก็เซ็นเซอร์เออหน้าแล้วมึงก็ไอ้ที่ไปทำได้อยู่แล้วไปเก่ง
โอ้
ใช่ปะไป
เออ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 
อุ้ยเหี้ยพ่อมึง
เออเก่งก็เก่ง
อุ้ยตำรวจแม่งยิงเลยอะดูดิยิงโคตรกากไอ้สัตว์
ตอนเซิร์ฟมีตอนไหนวะ
ในก็ซิลเวอร์ใน ซี เอส โก
อะไรเพิ่มเอ้ยอะไรเพชร
เซิร์ฟมีตอนไหนวะ
อะไรเจ้าเบียร์
เออกลายเป็นโซบีไปแล้วมัน ยังไงอะเนี่ย
เซอร์วี
เฮ้ยแม่ง
พุ่งจรวดสู่ดาวอังคาร
รีบไปไหนวะเฮ้ย
เออรีบกันไปไหนวะเอ้ย
ที่โหล
ไอ้ยี่สิบยังอยู่ด่านสิบหก
ทำ
เดี๋ยวนะ
อยู่เลย
มาดวงจันทร์ยังไงให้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 แบบ อันนี้คือเรามาที่ดวงจันทร์แล้วเราแบบใจ
เออกูถามจริงนี่คุกหรือเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> มีจรวดด้วยไอ้สัตว์
เออ
แม่งอยากกับคุกนาซาไอ้เหี้ย
มี story ด้วยไอ้บริษัทนี้
เออถือว่าคนสร้างนี่ดีนะ ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบไว้ให้อ่าใต้คลิปนะ
ว่าคนน่าจะน่าจะไม่อยากเล่น
กับดักรอคอย
เฮ้ย
กูไม่ชอบไอ้เนี่ยกูไม่ชอบ cutscene มันอะ
ก็ไม่ได้ชอบใครให้มึงชอบอ่ะเหี้ย นะใครเอ้ยเหี้ยแม่งอยู่ดีๆก็เปลี่ยนเป็น
เราก็ไม่ชอบ
speedrun เฉยเลย
แล้ว cutscene นานชิบหายเลย
มันคือกับดัก
เฮ้ยแข่งเอ้ยเอ้ยโอ้ได้ละได้ละ
ใครมันถึงด่านกันกับเราวะ
ดีเอ้ย
เฮ้เราอยู่กับเพชรสองคน
เอ้ย
ปื้มกับซิมช้าจังเลย
เอ้ย เอ้ย ซึ่งวันนี้เราก็มาในลืมพูดเลยวันเราวันนี้เรามาในธีมธีมอะไรซิม
นั่นดู
ทีมลีดไอ้
เอ๊ะเอ๊ะ
ใช่เรียนเอ็กแต่ก่อนเราเป็นโอนทาโร่แต่นี้เราไม่ใช่แล้วเราเป็นนักโทษ
เป็นโอนทาวรีส
เละเลยเหรอ
โอนทาวรีส ทาวรีสเลยรู้จักว่า
มันคือไอ้อินสตี้เบบี้
ใช่ซึ่งเป็นเพลงของเออก็ลีนาเด็กเหมือนกันว่าล่ะผมเป็นเบบี้เบเอ้ย
ปรินา
ไอ้เหี้ยหายใจโอ้โหดูซิกเป็นโคตรเก่งอ่ะ
ไอ้ปื้มลงอาบน้ำ อ่ะ
ก็จริงอยู่
ปื้มพอเอพอเอมาถึงด่านที่ยี่สิบเอ็ดแล้วปื้มไม่จะเห็น
อ้าว ทำไมเราไม่มี checkpoint อ่ะ เดี๋ยว ชิบหายแล้ว
นี่เหี้ยอะไรเนี่ยนี่มันใน Plants vs Zombies วะ กับดักใน Plants vs Zombies วะไอ้เหี้ย Hit the floor Hit the floor
เออเราอยากจะบอกว่าเราไม่มี checkpoint
เออว่ะมันอะไรเป็นวิสมดีจริง
เฮ้ยซิมันมาแล้วเหรอนี่มันมาแล้วชิบหายแล้วไป
ไม่เป็นไรยังไงเราก็นำได้อยู่ดีอ่ะ
อย่าเดินเดี๋ยว เดี๋ยวลื่นตาย ควาย เดี๋ยวลื่นตายนะ
มันทำยังไงวะ
ไม่มันต้องกินไอ้นี่ไม่สิมันต้องกินโค้กโค้กคูขาครัว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยซิแม่งใช้เทคนิคสถุนด้วยไอ้สัตว์
กูฉลาด
หลอก buffalo ไอ้เหี้ยดอก buffalo ชิบไป
กูฉลาด
เออเป้กูฉลาด
ไม่มี checkpoint อ่ะโอ้ช่วยแล้ว
เราเราไม่ได้คนสุดท้ายเราอยู่อันดับหนึ่งกัน
โคตรท้าทายอ่ะ
อุ้ยเหี้ย เฮ้ยกูมีหมวกว่ะกูมีหมวก
ไปไม่ถึงจุดหมาย
กูมีหมวก
ไปมันมันมันขึ้นมันขึ้นตรงกลางได้เว้ย ไอ้ด่านห้องน้ำมึงอะ
เออ
ขึ้นไม่ได้
มันขึ้นได้ซิมันเดินขึ้นอยู่เหี้ย
เป็นได้
เราอะขึ้นเอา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 ขึ้นได้ไง
กูว่าอยู่ คนมันเก่งอ่ะ
เอ็กซ์เว่น
สวัสดี
เบบี้เบเอ้ยเขาอะไรเขาเหี้ยมันอะไรกันวะ
โอ้ยมันหน่วงมันหน่วง
เสียงเหี้ยเราข้างนอก เสียงเหมือนมีนักรบสามร้อยกำลัง
ทำไมต้องเข้าห้องน้ำอีกแล้วอ่ะ
เขามันเบบี้เออ ไอ้เหี้ยริมไอ้สัตว์ไอ้หน้าหี
ไม่รู้เป็นอะไร ไม่ดูแบบดูแบบว่าเพจน่าจะแพ้นะ
เพชรไม่กากอะ
ไอ้เหี้ยออกถ้าถ้ามันตายคือมันแพ้เลยนะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูอยู่ดีๆกูก็ตายไอ้สัตว์
ไม่เพชร ไม่ใช่เพชรชนะแล้วเพชรสวย ไม่เพชรดูใน leaderboard ดิไอเพชรอยู่อันดับต่ำสุด
อ่ะฮะ
เออ
อะไรเกี่ยวอะไรกับมันดับ
เดี๋ยว
ไม่เพจเพจอยู่ถึงด่านที่ยี่สิบเองนะ
ยิง leaderboard
เกมกากจริง
เกมกากเหี้ย
แต่ว่า
เพชรมันมันไม่ได้มี checkpoint ไหมไอ้เพชรแม่งมองไม่เห็น checkpoint แล้วลืม save เหี้ยโคตรควายอ่ะ
ถ้าเพชรชนะอย่างเพชร
ตาย
ก็น่าจะรู้ๆกันนะว่าใครจะชนะใครจะแพ้ มึงเตรียมอัดคลิปได้เลยเพชร <laughs> แน่นใจไหม
อะไรวะ
สุดท้ายกูก็เก่งที่สุด
เชี่ยไม่มาตีขึ้นมาได้ไงวะ เอ็กซ์ เซเว่น อ่ะ
กูตีจากท้าย
ไม่มันฟุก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 
เออมันฟุกไอ้เหี้ยฟุกเหมือนตอนเล่นเคาน์เตอร์อะ
เออชอบฟุกอ่ะโอ้สวย
สัตว์ กูให้โดนตำรวจจับได้ได้มึงยิงกูเลยเหรอกูตายห่าจากไอ้เหี้ยเลยเนี่ย
กูขึ้นหอแล้ว กูว่าไอ้เพชรน่าจะแพ้ว่ะ
ดูก็รู้อ่ะไอ้เหี้ย ออฟตุดฟอร์ไซเคนอ่ะ
Crash Landing
มันก็เป็น obby ง่ายๆสำหรับ เด็กน้อยครับใครไม่ผ่านก็กาก
กับคนที่เล่นไม่เป็น
<laughs> ใครไม่ผ่านก็กากครับ
ไอ้เพชร ไอ้ตุ้นมันตะเค็นมันมาแล้ว มันจะตีตื้อขึ้นมาได้นะ
ตีไม่ได้แล้วจะจบไว้เดี๋ยวไปมั่ว
จะปะ
Crash Landing สรุปคือเครื่องบินเราตก
อย่างนี้แหละ
เพิ่มมันไอตรงนั้นมันต้องกระโดดลงมาเลยนะ
ไม่ใช่เหรอ
แต่ไอไอนี่มันเดินไม่ได้ร่วง
มันตกลงมาก็ตายอยู่ดี
ทำไมมันโดนได้ยังไงทำไม hitbox มันใหญ่ยัง
ซิมือหลอกกูเหรอ เชี่ย มึงดูไอ้เหี้ยซิมันหลอกกูเลยทุกคนโคตรสะทุนอะ
ทำไมทำแบบนี้
ตัวแบกเอ้ยเฮียโคตรเก่งอะ
ขึ้นฮอแล้วจ้า
มันมี Put your hands up ด้วยวะ
Put your hands up
ไม่จะทำแอนิเมชันมาทำไมวะ
Get down get down
เอาคาถาไฟสั้นวะเอาคาถา
Get down
ใช่เหรอนี่คุกเอาคาถาเหรอ
Hit the floor Hit the floor
จับโล
เอ่อถ้าถ้าทุกคนสงสัยว่าผมพูดอะไรก็มันเป็นประโยคในเพเดนะ ใครได้เพเดก็น่าจะรู้ดี Put your hands up ไอเพลงนี้ไอยจำได้ว่าเสียงนี้มันมาจาก เอฟ บี ไอ ป่ะมี เอฟ บี ไอ อ่ะ
ใช่
เอาคาทาส person คุกเอาคาทาส
ปูปลาหาย กุ้งมันนี้ยากอันนี้ยากจริง
จริงป่ะ
อันนี้ยากอันนี้ยาก เห็นแค่โคบาทำอะไรสักอย่าง
สิงบ้าซิม
วิ่งยาก
ไม่ยากหรอก
ไอ้ที่สิมันแค่ควายเว้ย
เออ
อย่าไปสนใจแม่งเลย
เออใช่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  เชื่อมันโม
จริง
คุยกับมัน
นี่ซิมแม่งแค่ควายอ่ะ
โอเคใช่กูแค่ควาย
ให้ตำรวจมา
มึงก็แค่ก๊อปกูอะเฮียซิม
แต่กูไม่ กูไม่สนอยู่แล้วกูก็ไม่ได้ที่โหลก็พอ
เอาเฮียทุบยังไงอ๋อเฮียโดนชนเลยสัตว์
ถ้าโดนตำรวจจับอ่ะ
Hit the floor hit the floor ไอ้เฮียปลายมันตามมาแล้วซิม
แล้วแล้ว
ถ้าโดนจับเข้าคุกเอาคาถา
เอาคาถาก
ไปเวอร์เกอร์เวิร์ก
คือทัก
เอาคาถาก มันโคตรง่ายเลย
ไหนบอกยากอะ
มัน ตอนแรกเห็นว่ายากไอ้เหี้ยกูเห็นปุ๊บมันไม่ง่ายชิบหายเลย
คือต้องเข้าใจนะทุกคนว่าซิมมันมันโง่เฮีย
ผม
จริง
ไอ้เคาน์เตอร์ยังโง่เลยอะ
จริง
กูดีอยู่อยู่ท้ายตารางวะ
<laughs> ใครท้ายตารางอะ
กูเห็นประเทศแล้วไอ้ชิบหายท้ายตารางเหี้ยแบดอะ
ยิ้มแบนเลยเหรอ
ไม่ไม่นะแต่ว่า
มึงก็แค่ฟุกอะเฮียซิม
เออจริง
ปกติมันก็อยู่ท้ายตารางไหมเหรอ
แต่ตะโกนแต่ไม่ได้
เพชรเราต้องร่วมมือกันนะเพชร
ลง
กากกว่าซิมเฮียไม่ได้ที่หนึ่งโคตรกากเลย
ตามมาเพชรตามมา
แท็กทีมอะ
กูรู้แล้วใครได้ที่หนึ่งนี่ต้องตบมือให้สักสามทีแล้วก็เลิกเลย
อ๋อใครได้หนึ่งต้องเอาจริงจังไปแจกทุกคน
ใครได้ที่หนึ่งแจกเงินหนึ่งล้าน จำได้ว่าคุกอวตารมันไม่ใช่อย่างนี้นะเว้ยข้างในอะ ใช่ซิม
ข้างในมันไอ้นี่วันนี้ไม่ใช่เหรอ
แต่ตรงตรงช่วงคุกมันเป็นทางยาวนะจำได้
ใช่มันคุ้มมันทางยาว
แถมผู้คุมมันเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรออันนี้ไม่มีผู้คุมเลย
เฮ้ยใครมันดูเฮียอะไรวะ
ฮะ
ใครวะไอ้บูดนี่ว่ะ
ไอ้บูไง โอ้
ยี่บุเอาวะ
เตะไปออกเตะออก
อะไรคือเพื่อนเพื่อนกูไลฟ์สด
อ๋อแป๊บนึงนะ ปิด
มึงเล่นอะไรกันอ่ะเอ๊ะ
มิวแม่งไอ้สัตว์
เฮ้ยมิวมิวมาเลย
ไอ้ควาย
เฮ้ย ทำเอาเลยทำเอาเลยทำเอาเลยเพิ่มทำเอาเลย เพิ่มเพิ่มเพิ่มทำเอามาเลยเพิ่มทำเอามาเลย
เดี๋ยวมึงก็เจอกูอ่ะกูเปิดมาวิดีโอกูบินได้แล้วเว้ย
จริงปะ <laughs> จริงปะ
โคตรโม้
โป
แล้วมันต้องไปทางไหนวะ
เฮ้ยกูควายด้วย เชียละเสียงดวงไอ้สัตว์ สัตว์เอ้ย กูโคตรเกลียดเลยทอเสียงดวงเหี้ยเนี่ย
พอให้เราเสร็จก็เราเอาหน้าจอกันไปชนดูดิ
มันไม่ได้มันการในเหี้ย
ไม่ได้ กันมาแล้ว ไม่เหมือนแพทเก่า
อืม ไปดิไอ้กาก ไอ้ควาย
เพชรก็ยิง
เอาเหี้ย เอ้ยโตยแบกเอ้ย
ไป
โตยแบกเอ้ย ควายโง่เหี้ยโง
ไม่เป็นตาย ไม่ตายครับ
่ โง่ ไปนุป่ะ ห้ามตัวเอง
เหี้ยตกด้วย
เชี่ย มึงฟุกกับซิมแม่งกูสาดนำไอ้สัตว์ เหี้ยเหี้ยเหี้ยมึงตายแน่ขอให้มึงตาย
กินอะไรอ่ะข้าวมันไก่ไหม
กิน
ไม่ได้กินอะไรอ่ะ
กินข้าว
ที่ไหนอ่ะมึงให้ไปดูอ่ะ
เฮ้ยเราจะแข่งกันเฮ็ด
กูอยากดู
โอ้ยไอ้เพชรน่าจะแพ้ว่ะ
ไอ้ควายซิมไอ้โง่ <laughs> ตายห่าวดิตัวระเบิดเลย
โอ้โหเขาเกิดมาอยู่ดีๆก็ตายเหี้ยเลยเนี่ย
เอาวะเซอร์บี้วะ มันทำไมมันเยอะจังวะ เฮ้ยตัวแบกเอ้ย โดดได้สิลองโดดดูดิ
โดดทำไมอ่ะ โดดทำไมอ่ะ
เพชรอาศัย
เมื่อกี้มันยังโดดได้เอ้ยรอหน่อยดิเฮ้ยเราชนะอยู่แล้วเว้ยเฮ้ย
เพชร เพชรให้เราเป็นคนเลือกทำไมอ่ะพีช
เออเออรอนะ รอนะประตู
สัตว์ เกมไม่กากไอ้เหี้ย
ไม่เดินมาตามทางเถอะ
เราไม่เห็นวี่แววของไอ้เหี้ยไปกับไอ้เหี้ยเพชรเลยด้วย
ไอเพชรไอเพชรมันขอบได้รับความช่วยเหลือจากเราเว้ยเลยผ่านมาได้
เกมไม่
ไม่
ไปไปละ
กากไอ้สัตว์ไอ้ไปดิเกมมันมาแล้ว
อะไร
เมื่อกี้ไงเพชรที่เองได้ความช่วยเหลือจากเรา
ไปละ ไอ้มันกระโดดได้
ไม่เราก็ดูเองอะไรของเอง
เหี้ยชิบหายแล้วไอ้สัตว์
เองดูเองนะทำไมเองต้องให้เรานำด้วย
เหี้ยแล้ว
อ๋อ
นำเองดิทีหลัง
กระโดด
แล้วมันทำไมมาตามเรามาไวอย่างวะเนี่ย
เอา
เออ
เย่ที่หนึ่งอะครับเอ้ยไม่ใช่ที่สอง
เหี้ยกูไม่อยากจะไปถามคนด้วย
โคตรง่ายเลยนะพู
ที่กูตายสามสี่รอบมาตรงเนี้ยไอ้เหี้ย ไม่อย่าพึ่ง
เลย
ไป เหี้ย
คุณต้องทิ้งกูอ่ะ นี่ไปไว้กู
เลเวลสิบ เฮ้ยไอ้หนีมือเพื่อนหนีมือ
โดนเนี่ย
ไม่โดนกูไม่โดนไอ้ควายโดนกูแล้วไปดิ
ใครตายคือโง่มาก
เออ
เอ้ยโง่โดนดิควาย ไอ้โง่ไอ้เหี้ยพวกโง่กูนำแล้วโอ
หนี้ปื้มเหรอหนีปื้มเหรอมา
เออ
เอ้ยใครมันต้องพูดว่าใครถึงจุดจบกว่านี้ว่าตอนนี้มัน stat เท่ากันแล้วอะ
จริงปะ
เออแต่ stat เท่ากันสี่เก้าสี่เก้าสี่เก้าทุกคนเลย แต่กูก็ขึ้นหอไปแล้ว กูชนะแล้ว
ไม่เชื่อ
ทีมมันฟุกเว้ย
กูขึ้นหอไปแล้วเอองั้นใครไป
เออทีมมันฟุกอะ
งั้นใครไปโผล่ห้องบินก่อนคนนั้นชนะนะ
เออ
เจอใครคนนั้นชนะนะ ไป วีดิดิแล้วอะวีดิดิแล้ว
เหี้ยไปไปแพ้ว่ะกูว่า
กูชนะละ
เอ้ยลองดู
freedom ละกู freedom ละ
ไม่ได้เด็ด
ออฟตัดโปรไซเคนเฮ้ยเหี้ยไอ้ปลายแพ้
ไปแพ้มึงเตรียมตัวเลยไป
เอออะไร
ไอ้เหี้ยปลายมาคนสุดท้ายโอเคปลายแพ้ละ
เฮ้ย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 ใครเหยียบ checkpoint คนนั้นก็ชนะดิ ต้องไปห้าสิบเหยียบไป
ไปเลย
เฮ้ยเรียบร้อยเขาผมได้เขาอันดับหนึ่งกับเขาลูกน้องไอ้ปลายแพ้
เออไม่ใจเลย
ปลายกากไอ้
ปลายแพ้ละ
เราสองทีมสาม
สัตว์
ปลายแพ้ละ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 
ตายสี่เรียบร้อยเลย
โอเคท่านผู้ชมก็เออวันนี้ก็ ก็ปลายแม่งก็แพ้ไปเพราะปลายแม่งกาก
เอ้ยเดี๋ยวได้แต่ว่าเราเราเราไม่ได้ฟุกแหวนทีมไง
เออใช่ใช่แต่ว่าก็ตามที่เราบอกไปถ้าใครแพ้ต้องไป บอก <laughs> ไปถามคนที่ไม่ตัวเองไม่สนิทว่าแน่ใจไหมเราต้องได้คำตอบด้วยนะฮะก็
ไอ้มันมันต้อง มันต้องมันต้องแบบว่า
รอรอดูกันนะฮะว่าปายเขาจะทำหรือไม่ทำนะ
นายอยาก อนาคต
ไม่อนาคตไม่อนาคตไปมึงไปเรียนเลยไอ้สัตว์ไม่ไม่ไม่มึงไปเรียนมึงไปเรียนไม่ต้องไม่ต้อง
อนาคตอะ ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าอนาอนาคตอะจะบทลงโทษอะไร
ฮะ
อนาคตบทลงโทษอะไร
สัปดาห์ละไอ้นี่พอ
อนาคตเหรอ
เออ
ไอ้อันนั้นออบบี้อ่ะ
งั้นงั้นก็ปิดคลิปก่อนแล้วกันโอเคงั้นเจอกันนะทุกคนเอ้ย
金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三十二岁了，转个当朝；驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝。金钱看齐，墙上写着“秦香莲的三。”